ผู้บ่าวรอค่ะ จ้า <laughs> ขอบคุณค่ะ มีอะไรกินนะ น้ำแข็งใสไหม ไม่กินหรอก
อยากกินขนมด้วยเอาให้หน่อย
หาตังเราอุดหนุนนะหนูขอบคุณค่ะ ร้อนไหมร้อนวันนี้แดดมากลงจากรถมาแบบโอ้โห มื้อวันเสาร์คนกันเลยนางเบิ้งหลาย
อืม
ปกติไล่ย้ำกังเบิ้งคนเบิ้ง2,000 กว่า มื้อนี้พักกันหยุดงานเนาะ
แต่ตอนนี้ก็มีคนดูอยู่ เวลาเยอะมากเลย
อันนี้คาเฟ่แท้เลย
อาโลผิวดีตอนนี้กำลังอัดคอลลาเจน อัดตัวผงขาวให้น้องอาโลอยู่นะคะ
สว่างจ้าสะใสสดใส
ใช่ เพราะว่า เขาให้กินแบบ จะอัดให้เช้าเย็นเลยทุกคนจะให้สว่างกว่านี้รอดูได้เลย คือคอลลาเจนเราใส่กลูต้าและวิตซีลงไปด้วยอัดแน่นเวอร์ 10,000 มิลลิกรัม
คอลลาเจนอายุกี่ปีทานได้
13 ปีทานได้หมด
30 จี หาตังรอสิค้าแล้วครับครับ
ไม่แพง
390สำหรับเซรั่ม ใช่ไหม
คอลลาเจนแบบชงค่ะไม่ใช่แบบเจลลี่นะคะ เรื่องผิวเลยทุกคน เรื่องผิว ผิวล้วนๆออกหนาก่อนพร้อมคอลลาเจนถ้าเบิ่งโลด กินไป2 สัปดาห์นี้รู้เรื่องเพราะว่าอัดแน่นแฮง Maybelline ใช้ลิป Maybelline มันถามใช้ลิปอะไร Maybelline ตัวที่ดังๆใน TikTok ตัวแบบ มันไม่ลบจริงๆพวกช่างแต่งหน้าอะไรก็ใช้อันนี้แล้วสีมันดีด้วยทุกคนสีสวย ผู้ใดเถียงกันคือไม่เห็น
จัดการแล้วเรียบร้อย
บอกแล้วแต่
เรียบร้อยบ่มีทางสิมาแบบ ด่าในไลน์ที่ได้เพราะว่าบอกอย่างเดียว
อยากขอท่านอยากขอมักอโลน้ำแน่มักเลยจ้า
บ่มักอันลูก
นั่งกินก๋วยเตี๋ยวกับแฟนมากจังชวนแฟนมากิน เมมเบอรี่คือหนึ่งสีสวยสุดๆอะไร
Maybelline
คืออะไร
ลิปไง เมื่อวานอาโลอยากทาปากด้วย
ลิปมัน
ไม่ใช่ลิปสีนี่แหละ อยากทาปากด้วยแล้วพอเขาทาปากใช่ไหมบอกว่าทาน้ำแน่แล้วก็เลยให้ทาดูว่าลิปคือหอมแท้ นะ สีอะไร06หรือ09ไม่รู้หนูดูเลข6กับเลข9กับหัวทุกคนไป เดี๋ยวจะไปให้วิตามินแล้ว
เก็บตังค์ค่ะ
โอ้ยเผ็ดอ่ะไม่มีอะไรแก้เผ็ดเลย
เอาน้ำดี
ฮะ ถึงให้น่ะ
ครับ
ฮัลโหลไปดูหนังมายัง ไม่ว่างพาไปเลย วันนี้บอกว่าจะพาไปก็ นางก็ห่วงขายของ นางบอกว่าเดี๋ยวให้วิตามินเสร็จ ไปเลเซอร์หนวดอยู่คลินิกเสร็จแล้วก็ นางก็จะไปขายของก่อนตอนแรกหนูจะพาไปดูหนัง ทำไมไม่ไปดูหนัง
กลางคืนกัน
ก็นี่นัดหนูอยู่
กลางคืน พอดี พอดีชีวิต
พี่บอกว่าให้โทรหาก่อนหาแล้วถ่ายMVเสร็จดึก
พอดี ไป ลงอะไรออกขึ้นรถไม่ได้
ไปแล้วนะเดี๋ยวถึงคลินิกไลฟ์อีกรอบนึง เดี๋ยวถึงคลินิกไลฟ์อีกรอบนึงนะคะเพราะว่า ถึงคลินิกก็แบบ
เขาเจ้าว่าเหมือนอาโลบ่
เออ
เขาแท็กมา
เธอไปมีลูกไปที่ไหนหรือเปล่าเนี่ย ทำไมเด็กคนนี้เหมือนลูกเธอจังเลย <laughs> เดี๋ยวถึงคลินิกไลฟ์ใหม่นะคะทุกคน ไม่นานหรอกประมาณอีก 15-20 นาทีนะ บ๊ายบาย